เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี FC สุขสุขคนเด้อพี่น้องวันนี้มาฟอกฟอกับส่องบัตบีสายด้วยคือเก่าวันนี้บัตบีสิไปเมื่อหน้าเนาะพี่น้องแต่ว่าบัตบีจะหาเห็ดหาเห็ดอยู่หน้าหองปอแถวหน้าทะพองนะพี่น้องหาเห็ดขายเห็ดดินน้องเมืองนะเห็ดพ่อเนี่ยแต่ว่าเห็ดปลวมันเศร้านะท่านเจ้าแต่ว่าขั้นสิไปหากระไรน้ำเล็กน้ำน้อยนะพี่น้อง ไปคนเดียวอีู่แล้วฮะหวยมาฮอดกระลุยเลยนเนาะพอบีนลุยขนาดเพียงเอ้ยโบจักสีฟ้าเลยตอนนี้พอบีก็ร่างยางมาฮอดหน้าไก่สีฮอดหน้าเปล่งเลยเนะาะเจ้าไพลีเห็ดหน้าเปล่งตัวเองเองบ่อันนี้ร์เซอร์สีฟ้าเจ้าว่าลุงบวานกับโบจักโอ้อยันลุงบวานนั่นลุงบวานเรามาบานเรามาเผาหน้าแม่ดในนี้ ลุงหวานนะบอบีิจะด้วน้ำบางกอกแต่กัไปหาเห็ดเนาะไปพุดยางสจุมส้มซากอินดีก็ไปน้ำแล่กูจุม้มซากมาบ้านนึ่ก็แลนแดนแลนแซมบอบนะีิเนาะเยอะโอ้ปใบแมงวะเออขาวหน้าบ้างขาวหน้าบางกอกใบแมงเนาะ แมงดีแล <t festivals> ้ง่ามเลย้มัง่ายมันกคท้ายก็ไต่ไรได้เห็นตาทุกนแบบม่งแถแบบแมงกับโรงพาบาลผูกคนก็คว่วเสรได้ะเพอมันกวอแม่งมีปานมาได้มาบ่ ไปเองเนาะสีไปหาเห็ดทานไมไปหน้าเลยเออปแม่ต้องไปเบิ่งแก๊สไลบปได้วยน้ำไปเลยน้เป็นงเป็นงามบ้านบมื่อไจังเลยก็ไปสะกินหอยแถน่จังเลยก็เมื่อแล้วจังว่าพาไปนี่ อ้องเติบจสามอีปีมาอีปีมาที่้าไปกับกับแต่ลูงมานักขีจ <emo jis, S 2> ักมาแต่ย่งมากเพาประโอ้ยแงมาัวจักประ่ง เดี๋ยววันีงเป็นสิสมาไปเดินกับป,ป,ป้าแมงเนาะพีหน้องเนาะบ่ายวันคือบาไฟก็มีเียกไฟนเนาะเกไฟเด็กมากโอ้ตรงช้ยเราปลูกันาหนะโอ้มึกเต็นใช่โอ้หลุดน้น้อยแต่ปลายนะสามศูนมันหมดท่านออกเลยเด็กได้านี่จ้าเด็กป่ายหลุดน้อยน้อยได้จ้าเด้อนี่ เนี่ได้ป่ายโดดเพราะว่าเฮาจ่ายเงินเบิดจะได้ป่ายโดดเด้อเพราะว่าประเมิกับลุ่งวานเทาขียรถโของพวกน่ะปีหนาเอบปี่ได้เฮ็ดผึ่งอยู่นี่แหละหมักลลายหนึ่งกระเป๋าสุกนี่จุดนอนเอาปีน่ะผู้ใดได้จื้อนอนเขี่ยเอาได้เด้อนี่ว่ามาตายปีนี้ไม่ออกว่าเฮ็ดผึ่งจะเอ๋ ว่าไม่จ่อยไปนะไปหาบอลใหม่ก่อนบอลนี่จนมากิ่งเกือกนอนเอาบอบีขามา마เลยนะเนาะด้วยขาม마จนเปียกพวกไปหาเห็ดสิไปใช้สิมืออ่ะบอโอ้แต่เอาเขา เขาจะมาถาหน้าแสดกปอฮ้เสียด้บ่เด้มันเป็นป่าเฮ็ดได้เด้ที่เดินไปออกหม่ทันติปอเก้กี่เฮ็ดเนี่ยออกปื้อทงหดป่าเฮ็ดป่าหดสียดงมาหาเฮ็ดจีบอันหนึ่งเห็นมันไพ่ไหม Tất cả không, không có hiếm không hiếm cái hoại khó khỉ à bà Đi Nó chờ khỉ lại khó tổng thể Nó có đại đó Nó lại thì đặng ต้นกุ๊กกี้กุ๊กฮักนะเดี๋ยวสิเขียหิ้วพอกันนะพี่น้องเห็นสิถ่ายเหี้พี่น้องมึงพี่น้องมาบิมาเจอชาวตีบมาปั่นกันโดดมาปั่นกันโดดมาปั่นกันเด้อตีบเร้อกูมานลำลังมึงห่างมากกับโบส่วนกูเตีบเพื่อพาวอ้าว สบายดีเลอพี่น้อเออชาติดตมันเป็นจรงสิเฮฟหาบอบมาบอสวนสบายดีเลยใช้ฮาร์ดของจัาหวัดบัดฮาร์ดมาเอาก่อนมาผูเดียวด้วยนะมากง่ายบัดย๋ยวพาจิชาติดเช้า ใช่ได้แต่บ่ฮะได้ hết แต่หมากดอก็ึงหาหึงแต่บ่าหึงแต่บ่จ่าป้าติจฟาก็ได้ดอกเดียวเฮ็ด่หมาหมักมีโอ้เฮ็ดตหมาคนได้แบบนี้แต่ก็ปองมึงบ่ได้ขึ้นไปดงไปเดาบ่ฮะ เดี๋ยวแล้ได้แล้วก็บุกป่ากูวิ่งไปหาแล้วเฮ้ยเฮ็ดตะบาดอกเฮ็ดตาบาพี่น้องถูกดอกเฮ็ดอันนี้นะอากูเอาซะเอ็มพิ้นควันกระแตมาเบียกมาเลยอันนี้จ้าเอาเฮ็ดพอกก็บุป่าก็ตีนอยู่ เห็นมึงถ่ายคลิปคือได้ได้ได้ถ่ายแต่ตเนบัเขาไปปานะมาซีน้กุดบเอ๋ยอ้บไสบหาเ็ดก็นา่นองเลยหัวบัวว่านี่หัวบัววานี่ตอนีุหาเ็ดหาหอนกอนเอื้นเอาควันวาปี่เบึงเห็นเห็ดผ ไอ้นอดอกเียวเอเอไม่พอได้เนี่เด้อนที่ตเงหดเด้อนี่ยเด้อเอออีกวรไม่เอกวนฮะบาสเบิ์ดเดือนนี่เบิสหาเห็ดก่อนแอพอดอกเดียวจ้า

นายเฮ็ดพึ่งใช่สินายดีพูดเฮ็ดพอเด็ออกบัดเขาถ่ายคลิปนะจะเป็นสะเฮ็ดไหยังมาโอ้มันก็เม่เนาะตัดติบโอ้เสียพ่อถ่ยด้วย bảo bay, cái trăng á, hả con nước phi long ấy, bộ đại đỏ ô, lên bỏ, mà, mà giữ quần tiếp đúng bài của mẹ anh đẹp cái nọ tôi để cho tao vào đợi hết pho đi điều khăn một chữ một chọn của bố hiền gì đó hết cái đó เฮ็ดพวกฝ่ายก็เซนะไอ้เรอ็ปบิงแน่อบิงแน่ี่เลยแ้มีหัดกัสติมตาที่โทรของขัเฮ้ยแกบึ้มเอาจุจีเขาใ่องระแตแห้งเหนได้เฮ ในนิ่ข้าวบดเฮ็ดอัไนบักได้ดเห็นในขีปป้าทุวมซาใจหายโตมากได้มากนะปานเออคือว่าไปหายอีกมันหมอออกว่ะไม่น่หมอเฮ็ดคายเฮ็ดดินถอดอออยู่งอยู่งบหมคือบขึ้นไปไปตีปะว่หมือนเริมต้นไหม่ไปว่าแต่เดกเริมต้นใหม่จัิงไหเบาไปแวน่้หมอออกนะก็ขึ้นโงก็จำใิเอาไปตีสัน ปาดของหนุ่สาวหยัดไปเอาใช่ดีนี่เกโจมมีเขิกระดูดอ๋อเห็ดพ่อขายมันหนดพอกินไววที่มันดอกใหญ่เห็ดพ่นา่ไปลาเตวอ่อนอ่อนมื่อตีเห็นได้

ไม่ใครไปอืม hmm. น mm ็พอหังมคนหาได้มันออกตั้งแต่สว่งอยจะไปกุงเทพเ็นคสื่อกัีอายุถวยมันออกตั้งแต่ส่วงขอยจะไปอนคอยไปคอยไปหยาบกันกับบนต้องแหงมันไปกันคือนันสิข้าวผุอย่างนันจังใหด้ๆนะอืมโอมันจะเจัดอียผมี่กปูนมัวเทนี่ จะตีกันอะนะนุงเต็มหน้าอยู่เรจเก็วกนหน่ดลอกินยกกเนกอน้องแม่ก็ได้นาะกับตเมื่อน่ะพอนี่องไปหาอยู่น่ะกันสิมี่ ไรร่ทงั้นค่เหนชวยเลยจะข้นงหาเอาเห็ดอ็นเนี่ยเน่ยงงาเีตีนทำไมเขาไปว่าได้เขาได้ซุ้้ยไปได้จะไหนขายมาขายหรือว่าจะมาขายนะน่าพี่น้องตอนนี้บ๊อบบี้เห็นแล้วนี่เห็ดพรอพายบ๊อบบี้ก็ได้เงะกันกับชาตีบเด้น้อนี่สองตัว นีด่ดออกนะเห็นบ่พี่นอ้องนี่ตื่มกันเนาะหาตื่มกันตาไม่ออกแทนมันกิดสิออกอเวิดเนี่อ้อยเขาจะเคลียร์อยเพราะว่าเขาจะบ่เห็นเด็ดซื่อๆหอกบอก่อน,นี่เด็ดเด็ด Thế nó không? Thế nó Thế nó không? Hết món này. Đọc Tọc Thế nó Sống tọc tiền tiện nếu có khơi hên đó cái Sống bỏ về cái phần hộng kia Úi hên này Như này hên này phần hộng hên bỏ Ừ Úi Bát thế thôi Hên này Áo này hén này ơi Tụi này nào มันเทศพอพออ่อยเลยก็เริ่มเป็นแนวนี้งเลเห็นเด็กพี่น้องพี่น้องเฮ้ยพอใส่นี่ตอกพอใช้ใช้มือไปป่ามันจังหมุนนะถ้ามันอ่อนมันก็แตกได้เท็ดอพออ่อยเบื่อมาเป็ด่ยนตึงหัวยาวเจมี่เจาะดอกหนึ่งสองดอกเด้อพี่น้องอุ้ยเมีนมาแท็กพี่น้องพี่น้อง ดุนเด้อนี่ยนี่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 ดุนเด้ออุ้ยนี่เด้อเดนี่เด้พี่น้องอุ้ยอุ้ยเฮ็ดพอมึงว่าพเสียไปอุ้ยนี่แม่นี่นี่พี่น้องมึงมึงนี่แม่นมดได้ในหัวอี่างนี้จะบางหัวอี่างนซื่อบาจากตัวนี่ตัวนี้แม่นี่นี่นี่

พ่ซาตีพูนะเอ้ยามอยากได้ไปหาเอาดูที่พอขายนเีตนบอบีกว่าไปน้ำการที่เพิ่งกระสิมื่อนะบอบดีเห็นก้าวิไปดงอุ้ยพี่น้องเห็นเหเห็นขาวๆเลเมืแต่ตื่นเต้นำรอกสองรอกบอบดีกระ้ พ่อแม่แจะาเห็นมั้ยพอบจะเห็นนย่แหละก็ดีก็ได้ได้มันอยู่ในขนาดได้เห็นทฝ่ายอยได้ได้เต๋นี่แล้วบปีให้อีกคนเห็นมอ้เห็นมัมันอยู่ในอันไหนากาะบบปีนี่ ทว่าฝ่ายมันอ่อนมันจะเสี่ยอุ้ยนี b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  này này. ่อุ้ยบอบบีเสียเชียร์ดีๆเด้อเบื้องนี่นี่เราจะอุ้ยบอบีบปรด็อันนี้เฮต้าเ์ล้วพี่น้องบอบี้อันนั้นไนี่กระเด้วอุ้ยนี่มันกำลังเป็นไข่ทั้งนั้นบอบีเสี่ยฮ่าดีๆก่็ อุย้ยพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบอนเนี่ยพ่าวเด้อเบิ่งกระพอบีไปก่อนนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นพ่พายอุยอ้ยอุ้ยอันนี้สองดอกมันใหญ่ร้าย,ายพอ่อปีบว่าดอกเดียวปดพิ่มมยาเนี่ยอู้มุนมุนคักนี่นีน่อันนี้อุย้ยมุนเลยได้เสียดาย มันอ่อนเนี่ยครับมันอ่อนมันมันแตกตัวได้ให้พอฝ้ายนี่ตัวนี้ห้าต่อห้าแนวกิ่งนี่แกคือบ๊อบบี้เนี่ยอุยปานเห็นอีกย่งเนาะเห็นให้พอทองซ้มดอกดองจิ่งตัวเ้อเบิดอ่ะอุ้ยนี่มันหนามเนี่ยเฮงเออกตายละ พ่อชาติปะฮาเป็นม้ารถเนพี่น้องบอลเดียวได้ี่น้องบอบดีบเห็นหาในข้างหน้าหยับในหน้าหากมันเน่าได้ในหนะอันนี้ยดูมันดีบอบดีเอาว้าบอบดีแอฟตัวสชิดได้ลองเอาไปล่างเน่น้องเป็นบ่ขาวๆนี้ยในหน้หนา

mắc cái này nữa chắc tí mưa bạn nữa có bị cái xe ha hết đỏ còn không, bị không là có tháng, này, là xe bị cái gì nữa Thằng nào cái hòn mưa nắp mưa nối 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 บ่ป like? ี้เมื Gotta, ่อบ ah, so ่ปีสิักอนมัยแล้วก็สิอันนั้นสิแกงนมไขพอมแเฮ็ดเฮ็ดเจะฮ็ดอีหยังแต่บ่เฮ็ดกินเด้อบ่ปีเฮ็ดพอายฮะเฮ็ดกินอน่ก็กกฮะ Abei, ไ,ได้ซ้ำนี่ได้ปลานววาซาได้ซาดีซาข่อยมนคือซาบมได้นดีพ <cra> ีจะไปใส่แกงนหม่อน้องหม่อหมก็ได้ช้มนองมื้อ้ีห้านอม้าไไปกุงเสราแต่น้องขาวแบบนว้หาไปมาหอดะน้องอันก็ม่ซาปอกก็ม่อยก็มา เราก็จะจูบคลนะิปไปแล้วพี่น้องจูบไปเพียงจำนื่เจอกันใหม่คลิปนะสำหรับคลิปนี้เขาตัดาไปก่อนพี่น้อ,เอนงเสียดางเท็่ไปเมื่ออันายุวาดเมือ่อเกณฑ์กันจังน้อยว่าเบื่กับเมือ่อนะ